สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภา นะครับวันนี้เช้านี้นะครับพาท่านผู้ชมมาดู นี่เลยครับ ชวนชมสวยๆนะครับ ต้นนี้นะครับมาพาท่านผู้ชมมาชมต้นนี้ครับ ชวนชมมีเป็นร้อยนะครับแต่สายพันธุ์นี้มีอยู่ต้นเดียวนะครับ ที่สวนนะครับ ได้มาต้นเดียวนะครับน้องเขาชื่อ ราชินีนะครับราชินีนะครับเลี้ยงมา ปีนี้ปีที่สองแล้วนะครับแต่นี้เพิ่งจะเปลี่ยน เพิ่งจะเปลี่ยนดินให้เขานะครับเนี่ย ตอนนี้ชื่อนะครับเขียนชื่อไว้นะครับชื่อราชินี เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี่เองนะครับเห็นไหมครับ กระถางเขาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเขาโตแล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหม่แล้วนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมแปลกใจว่าเอ๊ะรากเขาทำไมเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกรากรากตะขาบนะครับท่านผู้ชมนี่เขาเรียกรากตะขาบ รากตะขาบนี่คือพอเขาโตขึ้นมาปุ๊บเราก็ตัดเลยครับตัดให้เขาแตกรากขึ้นมาใหม่แล้วก็แต่งราก รากไหนที่มันไม่สวยเราก็เอาเอาออกให้เขาเป็นเสมอกันอย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับรอบๆเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกรากตะขาบ เดี๋ยววันหลังจะพาท่านผู้ชมล้างรากดูแล้วก็ แต่งรากแต่งกิ่งนะครับนี่นะครับ รอบๆพาดูความสวยงามนะครับใบก็เขียว สวยมากเลยนะครับแต่ว่าใบเขายังไม่ค่อยเสมอกันนะครับเดี๋ยว พอพอจะเปลี่ยนกระถางนี่ผมก็ต้องแต่งนะครับการแต่งกิ่งนะครับรากนี่โอเคแล้วรากไม่แต่งแล้วนะครับเราก็จะ ตัดรากฝอยออกนิดหน่อยอย่างอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ส่วนอย่างเงี้ยกิ่งเนี้ย กิ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องตัดออกเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทำนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆก่อน เนี่ยอย่างกิ่งเล็กๆเนี่ยตัดทิ้งไปเลยเอาเหลือไว้เฉพาะกิ่งเมนใหญ่ๆจะได้ดูสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยนะครับอย่างกิ่งพวกนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยเนี่ย น้องราชินีนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมถ้าอยาก มาชมมาเที่ยวนะครับก็แวะเข้ามานะครับที่บ้านไร่พัฒลดา นะครับก็อยู่ใกล้ๆปั๊มปตทคลองน้ำไหลเรานี่แหละครับ หมู่บ้านมอเศรษฐีนะครับนี่ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวหลังจะพาดูสายพันธุ์อื่นๆนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับมีเป็นร้อยๆต้นนะครับที่สวนครับ วันนี้พามาชมหนึ่งเดียวของสวนครับ น้องเขาชื่อราชินีนะครับโอเคครับ ราชินีคำว่าราชินีคือราชินีของ ราชินีของชวนชมนะครับนี่นะครับราชินีของชวนชม สายพันธุ์นี้สวยงามนะครับโอเคครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ